ตอนที่สาม You Me and the Sea เช้าวันเสาร์ที่แสนจะธรรมดา แสงแดดหน้าร้อนสาดส่องเข้ามาในตัวบ้าน บรรยากาศด้านนอกเงียบสนิท ผิดกับในบ้านที่เสียงดังเอะอะโวยวายกันใหญ่ เนบา เอาของพี่คืนมา ไม่ พี่อันตาแบ่งกันสิ เนบาเอามา เด็กชายวัยสี่ขวบ เอาแว่นของพี่สาววัยสิบกว่าขวบไปใส่ พี่เร อันตาหันไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชายคนโตของบ้าน เรถอนหายใจแล้วเดินไปหาเนบา เนบาครับ คืนพี่อันตาไปเนอะ เดี๋ยวเอาของพี่ไปแทน ไม่เอา เนบาจะเอาวันนี้ พัดที่สังเกตเหตุการณ์อยู่ หลุดขำ ก่อนจะไปช่วยเรจัดการปัญหา เขาย่อตัวลงให้อยู่ระดับเดียวกับเนบา พร้อมกับยื่นแว่นกันแดดของตัวเองให้ เนบาครับ เอาของพี่ไปนะ แล้วคืนพี่อันตาไปนะครับ เนบามองแว่นในมือใหญ่อย่างชั่งใจ พัดสวมแว่นตากันแดดให้เนบา ก่อนจะเอ่ยชม อันนี้เท่กว่าอีกครับ เนบายิ้มแล้วเดินไปคืนแว่นให้อันตา ขอบคุณครับพี่พัด เด็กน้อยวัยสี่ขวบ สวมกอดคนตัวสูงเบาๆ แล้วไปวิ่งเล่นต่อ เรกล่าวขอบคุณพัดที่ช่วยแก้ปัญหาให้ โทษทีนะ วุ่นวายแต่เช้าเลย ไม่เป็นไร น่ารักดี เนบาแหละ คุณนั่นแหละ พัดเอี้ยวตัวไปกระซิบข้างหูคนข้างๆ ทำเอาเรไปต่อไม่เป็น อยากจะตีปากจริงๆ ชอบชงไปเรื่อย ทั้งสองช่วยกันยกของขึ้นไปไว้บนรถของพัด ของไม่ได้เยอะมาก มีแต่ของเล่นของพวกเด็กๆ ที่ตักทรายเอ่ย อะไรเอ่ย นี่แค่ไปวันเดียวนะเนี่ย ระหว่างขนของ ทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องงานอดิเรกต่างๆ รวมถึงแลกเปลี่ยนการวาดภาพ และการถ่ายรูปไปพร้อมๆกัน เรไม่ลืมที่จะพกสมุดสเก็ตภาพไปด้วย เช่นเดียวกับพัดที่พกทั้งกล้องฟิล์มและกล้องดิจิตอลไปด้วย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เนบากระโดดขึ้นรถนั่งประจำที่ อันตาขอเรนั่งหน้า ซึ่งเขาก็อนุญาต เรกับเนบานั่งด้วยกัน คุณแม่คนสวย หิ้วตะกร้าปิกนิกมาแล้วยื่นให้ เอาไปทานกันนะเด็กๆ ขอบคุณครับ พัดรับมาวางในรถ ก่อนจะเอ่ยชวนอีกครั้ง คุณน้าไม่ไปด้วยกันหรือครับ อย่าเลย ไปกันเถอะ เที่ยวให้สนุกนะ ครับผม ผมจะพามาส่งอย่างปลอดภัยครับคุณน้า รบกวนได้นะจ๊ะพัด พัดยิ้มรับแทนคำตอบ เขาเดินไปนั่งประจำที่คนขับ เด็กๆโผล่หน้าออกมาร่ำลาคุณแม่ ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกจากบ้านไป The wheels on the bus go round and round, round and round. เด็กๆในรถร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน ส่วนคนพี่ก็กึ่งหลับกึ่งตื่น พี่เรอย่าหลับ เนบาปลุกพี่ชายคนข้างๆ ให้ตื่นจากภวังค์ เรปรับสายตา ก่อนจะโฟกัสน้องชายคนเล็ก พาเนบาไปฉี่ เขามองไปรอบๆ ก่อนจะพบว่ามาถึงจุดจอดรถแล้ว เรลูบหน้าให้ตื่นเต็มที่ ก่อนจะพาน้องชายไปเข้าห้องน้ำ ส่วนพัดกับอันตาพากันไปซื้อขนม เนบาเดินเข้าไปห้องในสุด พร้อมกับพี่ชาย เรยืนหันหลังให้ ในขณะที่เนบากำลังทำธุระส่วนตัว หลังจากได้ยินเสียงราดน้ำ เขาก็หันไปจัดการทำความสะอาดให้น้อง ก่อนจะเดินออกมา พามาล้างมือ เนบาอยากกินขนมอ่ะพี่เร พี่อันตากับพี่พัดไปซื้ออยู่ไงครับ ไปรอที่รถกันนะ เขาจูงมือคนตัวเล็ก เดินกลับไปที่รถ แต่ยังไม่ทันถึงรถ ก็มีมือปริศนามาสะกิดเขาไว้ก่อน เร เรประยุกตศิลป์ เจ้าของชื่อหันไปมอง ก่อนจะพยักหน้า เราฟุก อยู่ออกแบบภายใน เคยเรียนเสรีด้วยกันไง อ๋ออ๋ออ๋อ เพื่อนไอบีใช่ไหม ใช่ใช่ นี่มาทำอะไร เที่ยวเหรอ อืม หาแรงบันดาลใจในการวาดรูปน่ะ น้องชายโตไวนะเนี่ย ฟลุกก้มลงทักทายเพื่อนตัวน้อย เนบาเบ้หน้าหันไปทางอื่น ทำเอาเรต้องกล่าวตักเตือน และขอโทษฟลุกแทนน้องชาย ไม่เป็นไรเร เราเข้าใจ โอเค งั้นเราไปละ โชคดีโชคดี เรโบกมือลาฟลุก ก่อนจะเข้าไปนั่งในรถที่อันตากับพัดรออยู่แล้ว พี่อันตาขอขนมหน่อย คนน้องช่างจ้อ รีบขอของกินจากพี่สาวทันทีที่เข้ามาในรถ ทั้งคู่แบ่งขนมกันกิน คุณจ่ายไปเท่าไหร่ เรแอบกระซิบถามพัดจากเบาะด้านหลังคนขับ พัดส่ายหน้าแล้วบอกว่าเขาจะเลี้ยงเอง เกรงใจคุณว่ะ นิดหน่อยเองคุณ ไว้เลี้ยงขนมผมคืน เนบา เลอะหมดแล้วครับ เรหันไปเตือนน้องชายที่กินเลอะเทอะ เขารีบเอาทิชชู่มาเช็ด เพราะกลัวจะเลอะรถของพัด เฮ้ย เหมือนมาเป็นภาระเขาเลยว่ะ ไม่นานนักก็ถึงทะเล เด็กๆลงจากรถ แล้วจูงมือกันไปที่ทะเล พัดกับเร มองตามแล้วหลุดขำเบาๆ ก่อนจะถือของแล้วเดินตามไป เรปูผ้ารองนั่ง ก่อนจะวางตะกร้าของกินกับกระติกน้ำดื่มไว้ ส่วนอุปกรณ์ของเล่นทรายก็วางลงข้างๆ ก่อนจะหย่อนตัวลงนั่ง พัดนั่งลงข้างๆ พร้อมกับปัดผมที่ตกลงมาปรกหน้าของเรออก เรเงยหน้าไปสบตาคนข้างๆ ก่อนจะแสร้งมองไปทางอื่น หลบสายตาด้วยความเขิน พัดระบายยิ้มออกมาน้อยๆ แล้วมองไปยังเด็กน้อยสองคนที่สาดน้ำใส่กันไปมา อันตาจูงมือเนบาไปหาพัด แล้วยื่นเปลือกหอยเล็กๆให้ พี่พัด หนูให้ พัดรับเปลือกหอยสีขาวนวลแล้วยิ้มให้เด็กหญิง สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะอันตา พี่พัดไปเล่นน้ำกันไหมคะ อันตามาตักทรายกับพี่ดีกว่า ปล่อยพี่พัดพักบ้าง เรชวนน้องสาวมานั่งตักทรายเล่น ส่วนเนบาตัวเต็มไปด้วยทรายเรียบร้อยแล้ว เรเสยผมขึ้นให้น้อง แล้วใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดตาให้สะอาด เนบาบ่นนิดหน่อย แต่ก็ยอมให้คนพี่เช็ด พัดหยิบกล้องฟิล์มขึ้นมา แล้วกดชัตเตอร์ ถ่ายสามพี่น้องที่กำลังเล่นทรายอยู่ เรหันไปมองคนที่กำลังถ่ายรูป แต่พัดกลับกดชัตเตอร์พอดีตอนเรหันมา พัดหัวเราะเบาๆ เรขอดูรูป แต่พัดไม่ให้ คุณแกล้งผมว่ะ มันน่ารักคุณ ไว้ล้างแล้วจะให้ดู พาน้องไปเล่นน้ำเลย ผมจะวาดรูปบ้าง พัดหัวเราะเมื่อคนตัวเล็กหน้าบูด เขาวางกล้องฟิล์มไว้ แล้วชวนสองพี่น้องไปเอาน้ำที่ทะเลมาทำปราสาททราย เรหยิบสมุดออกมา วาดรูปน้องกับพัดที่กำลังสาดน้ำกันไปมา เนบาสะดุดล้ม แต่โชคดีที่พัดจับไว้ทัน ไม่งั้นได้หัวทิ่มทรายแน่ๆ เขาเหลือบมองกล้องฟิล์มข้างๆ แล้วถือวิสาสะนำมาเก็บภาพตรงหน้า พัดที่กำลังดูแลน้องๆ ส่วนน้องๆ ก็รุมแกล้งคนพี่กันใหญ่ เสียงกดชัตเตอร์ดังขึ้น ม้วนฟิล์มขยับเลื่อนไปอีกแผ่น เรที่สะดุ้งกับการสบตาพัดผ่านเลนส์กล้อง ทำให้มือเผลอไปกดชัตเตอร์อีกครั้ง เขารีบวางมันลงข้างๆ ก่อนจะหันไปสเก็ตภาพวาดต่อ ตกบ่ายแก่ๆ หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เด็กน้อยทั้งสอง แล้วก็นำอาหารที่คุณแม่ทำออกมารับประทาน เนบากินไปไม่กี่คำก็เริ่มง่วง เขาเอนตัวพิงหลังคนพี่ การเคี้ยวอาหารช้าลงอย่างเห็นได้ชัด เรเอาขนมในมือเนบาออก แล้วจับให้น้องนั่งอยู่บนตักเขาเพื่อรอให้อาหารย่อยเสียก่อน แต่ดวงตาอันหนักอึ้งของคนน้องได้ปิดลงแล้ว เนบาหลับอยู่บนตักของเร ส่วนอันตาก็อ้อนพี่พัดจนเรแอบหมั่นไส้เคาะหัวน้องสาวไปทีหนึ่ง ไปสนิทกันตอนไหนนะสองคนนี้ <laughs> คุณหึงผมเหรอ พัดขยับเข้าไปกระซิบถามข้างๆเร เรส่ายหน้าแล้วดันหัวอีกคนออกเบาๆ เพ้อเจ้อนะคุณ ฮึม น่ารักอีกแล้ว อันตาแหละ เร ข้อความจาก Catsppyy ผู้อ่านที่น่ารักทุกคน มันเป็นยังไง ไหนบอกสิ คุณพัดลุกแล้วนะคะ <laughs> เราไม่มีเวลาอัพที่แน่นอนนะคะ ถ้าอัพช้า อ่านเรื่องอื่นๆของเราไปก่อนก็ได้ค่ะ โดเนทได้นะ <laughs> ขอบคุณนะ